หนังเรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องราวของเด็กสาวธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งที่มีชีวิตแบบเรียบง่าย แต่แล้ววันหนึ่งชีวิตของเธอก็ต้องเปลี่ยนไป เมื่อเธอทำมือถือหาย และได้พบมันในห้องสมุดพร้อมกับเสียงของชายปริศนาคนหนึ่งที่โทรเข้ามา จากนั้นเนี่ยมันก็กลับกลายเป็นความรักในที่สุดครับ หลังจากนั้นเขาก็ได้บอกเลิกเธอ แล้วก็หายไปจากชีวิตเธอแบบไร้ร่องรอย จนเธอเนี่ยได้เปิดหัวใจรับคนใหม่เข้ามาในชีวิต แล้วเวลาก็ผ่านไปหลายปี เธอได้พบกับเขาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ได้รู้นะครับว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้เขาต้องทอดทิ้งเธอไปในวันนั้น เรื่องราวจะเป็นยังไงไปติดตามรับชมการสปอยกันได้เลยครับ กับภาพยนตร์เรื่อง Sky of Love รักเรานิรันดร หนังเนี่ยได้เริ่มมาจากการเล่าเรื่องของผู้หญิงคนหนึ่งครับ ในเช้าวันนั้นเนี่ยเธอกำลังนั่งรถไฟกลับบ้าน พร้อมกับพับนกกระดาษไปด้วย และในขณะที่เธอกำลังมองขึ้นไปบนท้องฟ้า มันก็ทำให้เธอนึกถึงใครบางคน แล้วหนังก็ได้ตัดฉากย้อนกลับไปเมื่อ เจ็ด ปีที่แล้ว ณ โรงเรียนแห่งหนึ่งในช่วงฤดูร้อน เธอคนนี้มีชื่อว่ามิกะ เรียนอยู่ชั้นม สี่ วัยกำลังอยากรู้อยากเห็นเรื่องความรัก และก็มีเพื่อนคนหนึ่งของเธอนะครับมาถามว่าแต่งหน้ามาโรงเรียนด้วยเหรอ ปิ๊งใครอยู่หรือเปล่าเนี่ย มิกะก็เขินนะครับ แล้วก็บอกว่าไม่มี แต่เพื่อนของเธอก็สารภาพนะครับว่าตอนนี้ฉันแอบชอบผู้ชายอยู่คนหนึ่ง เขามีชื่อว่าโนโซมุ อยู่ห้องดี โดยความที่มิกะเนี่ยอยากจะเห็นเพื่อนมีความสุขครับ เธอก็เลยพาเพื่อนไปหาผู้ชายที่ชื่อว่าโนโซมุ แต่พอเจอเนี่ยโนโซมุกลับเดินตรงเข้ามาขอเบอร์มิกะเฉยเลยครับ มิกะเนี่ยตั้งตัวแทบไม่ทัน แล้วก็ทำตัวไม่ถูก จึงเดินหนีไปแล้วก็ไปชนกับชายแปลกหน้าคนหนึ่งที่หน้าตาเนี่ยค่อนข้างจะเอาเรื่องพอสมควร พอเจอแบบนั้นแล้วเนี่ยเธอก็เลยกลัวมากครับ มิกะเนี่ยก็เลยรีบขอโทษแล้วก็เดินหนีไป มิกะเนี่ยได้สัญญากับเพื่อนนะครับว่าเธอจะไม่แอบคุยกับผู้ชายที่ชื่อว่าโนโซมุ เพราะมิกะเนี่ยไม่อยากจะทำให้เพื่อนเสียใจ เย็นวันนั้นเนี่ยมิกะก็ได้ทำโทรศัพท์หายครับ หาเท่าไรก็หาไม่เจอ เธอเลยให้เพื่อนเนี่ยโทรเข้าไปที่มือถือของเธอครับ แล้วเธอก็นึกขึ้นมาได้ว่าเธอเนี่ยอาจจะลืมไว้ที่ห้องสมุด แล้วมันก็อยู่ที่นั่นจริงๆ ทันใดนั้นเองเนี่ยก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นมา เธอก็เลยกดรับครับ เพราะคิดว่าเพื่อนของเธอโทรมา แต่ว่าในสายนั้นเนี่ยกลับไม่ใช่เพื่อนของเธอ กลับกลายเป็นเสียงของชายปริศนาคนหนึ่ง เธอเนี่ยก็พยายามถามนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นใคร แต่ปลายสายเนี่ยก็บอกนะครับว่าความลับ และในขณะที่เธอกำลังจะเข้านอนครับก็มีสายเรียกเข้าจากชายปริศนาคนเดิม ทั้งคู่ก็ได้คุยกันอยู่หลายวัน มิกะก็เลยพยายามถามนะครับว่าเขาเนี่ยเป็นใคร หน้าตาเป็นยังไง เรียนอยู่ชั้นไหน แต่ชายปริศนาคนนี้ก็ตอบเหมือนเดิมนะครับว่าเป็นความลับ ซึ่งก็ดูเหมือนว่าเธอเนี่ยจะเปิดใจให้ชายคนนี้มากขึ้น ชายปริศนาคนนี้ครับก็ได้บอกกับเธอนะครับว่ามองขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วถ่ายรูปเก็บไว้สิ เพื่อเป็นที่ระลึกของพวกเราทั้งคู่ เย็นวันนั้นเนี่ยก็เป็นวันเกิดของเธอพอดีครับ แทนที่เธอจะมีความสุขกลับต้องมาเห็นพ่อแม่ของเธอทะเลาะกัน เพราะว่ามีปัญหาเรื่องเงิน มิกะเนี่ยรู้สึกแย่เอามากๆ เธอก็เลยไประบายกับชายปริศนาครับ ชายปริศนาคนนี้ก็ให้กำลังใจเธอ ด้วยการร้องเพลง Happy Birthday ซึ่งนั่นมันก็ทำให้เธอเนี่ยหายเศร้าครับ และชายปริศนาคนนี้ก็ได้บอกนะครับว่าพรุ่งนี้ก่อนเข้าเรียนให้ไปหาเขาที่สระน้ำ มิกะเนี่ยรู้สึกประหม่ามากๆ แต่เธอเนี่ยก็ต้องไปครับ เพราะเธอเนี่ยอยากจะรู้ว่าผู้ชายคนนี้เป็นใคร มิกะเนี่ยให้เพื่อนแต่งหน้าให้อย่างจัดเต็ม เพื่อจะไปพบกับชายปริศนาที่เธอรอคอยมาแสนนาน มิกะก็ได้มาตามนัดครับ ชายปริศนาก็มาเช่นเดียวกัน เขาได้ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับดอกไม้ในมือ ชายปริศนาคนนี้ก็คือผู้ชายแปลกหน้าที่มิกะเดินชนตอนนั้นนั่นเองครับ มิกะได้เดินหนีชายแปลกหน้าคนนี้ ก่อนที่เขาจะเรียกชื่อเธอ แล้วก็เดินมาหยิกแก้ม แล้วก็บอกว่าเธอเนี่ยแต่งหน้าจัดไปนะ ซึ่งชายคนแปลกหน้าคนนี้ก็มีชื่อว่าฮีโร่ครับ เขาได้ยื่นดอกไม้มาให้เธอ แต่มิกะเนี่ยกลับปฏิเสธ เธอเนี่ยยังไม่เชื่อสายตาตัวเองครับ เธอคิดว่านี่ไม่ใช่คนที่เธอคุยในโทรศัพท์แน่ๆ ฮีโร่เนี่ยได้โชว์ภาพท้องฟ้าให้มิกะดู แต่เธอก็ยังทำใจไม่ได้ แล้วก็วิ่งหนีไป หลังจากเลิกเรียนเนี่ยมิกะก็ได้แอบตามฮีโร่ไปที่หลังโรงเรียน แล้วก็ได้เจอว่าฮีโร่เนี่ยกำลังปลูกดอกไม้ ช่อที่เธอปฏิเสธไป มิกะก็เลยถามกับฮีโร่นะครับว่านายมีแฟนแล้วไม่ใช่เหรอ ฮีโร่ก็ตอบนะครับว่าเราเนี่ยเลิกกันแล้ว หลังจากนั้นเนี่ยฮีโร่ก็ได้ฉีดน้ำไปบนอากาศครับ จนทำให้เกิดการหักเหของแสง แล้วก็เกิดเป็นสายรุ้งขึ้นมา เขาได้บอกกับมิกะนะครับว่าสายรุ้งนี้ถือเป็นของขวัญวันเกิดก็แล้วกันนะ แล้วนั่นก็คือครั้งแรกครับที่หัวใจของมิกะโดนขโมยไปแบบไม่รู้ตัว วันต่อมาเนี่ยฮีโร่ก็บอกให้มิกะเนี่ยโดดเรียนไปหาเขาที่ห้องสมุดนะครับ มิกะก็ไปตามนั้น เพราะเธอเนี่ยเริ่มปลื้มแล้วก็ชอบในตัวเขา พอไปถึงเนี่ยฮีโร่ก็ยีหัวมิกะด้วยความหมั่นไส้ครับ ทำไมเธอน่ารักอย่างนี้ หลังจากนั้นฮีโร่ก็ได้พาเธอไปที่บ้านของเขา พอไปถึงเนี่ยก็ได้พบกับพี่สาวของฮีโร่ครับที่กำลังจะออกไปทำงาน เขาก็เลยตัดสินใจพามิกะขึ้นไปบนห้องอย่างเร่งรีบ พอพี่สาวออกไปจากบ้านเนี่ยทั้งคู่ก็มีจังหวะอยู่ด้วยกันแบบสองต่อสอง ฮีโร่เนี่ยก็ได้ขอมิกะถ่ายรูป รูปที่ออกมาเนี่ยก็เห็นเพียงแค่ครึ่งหน้าเท่านั้น แต่มิกะเนี่ยกลับหัวเราะครับ แล้วก็ชอบภาพนี้เอามากๆ พอฮีโร่เห็นว่าเธอมีความสุขเนี่ยเขาก็เข้าไปจูบเธอทันที แต่มิกะเนี่ยก็ได้แต่หลับตา ฮีโร่เนี่ยก็ถามนะครับว่านี่เป็นครั้งแรกของเธอใช่ไหม มิกะก็เขินแล้วก็ทำตัวไม่ถูกครับ ฮีโร่ก็เลยพูดขึ้นมาว่าเดี๋ยวฉันจะค่อยเป็นค่อยไปแล้วกันนะ จากนั้นเนี่ยมิกะก็ได้สัมผัสความเจ็บปวดที่สุดที่แสนจะอ่อนโยนของฮีโร่ หลังจากที่โบ๊ะบ๊ะกันแล้วเนี่ยทั้งคู่ก็หลับไปด้วยความเพลียนะครับ แต่ก่อนที่มิกะจะกลับเนี่ยฮีโร่ก็ได้เผลอละเมอเรียกชื่อซากิแฟนเก่าของเขา พอมิกะได้ยินเนี่ยก็รู้สึกเอะใจเล็กน้อยนะครับว่าซากินั้นคือใคร แต่มิกะเนี่ยก็ไม่ได้คิดอะไรมาก และก็ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ พวกเขาทั้งคู่เนี่ยตัดสินใจไปเดทกัน แต่วันนั้นเนี่ยมิกะมาก่อนเวลาครับ มันทำให้เธอเนี่ยต้องนั่งรอคนเดียว และอยู่ๆเนี่ยก็มีรถตู้แวนสีดำปริศนา พร้อมกับชายแปลกหน้าอีกสี่คนมาลักพาตัวมิกะไป จากนั้นพวกมันก็ลงมือข่มขืนเธอครับ แล้วก็ทิ้งเธอไว้กลางทุ่งดอกไม้อันแสนเจ็บปวด มีหนำซ้ำเนี่ยพวกมันยังถ่ายคลิปเก็บเอาไว้ด้วย มิกะเนี่ยรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากครับ หลังจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยมิกะก็ได้เจอกับฮีโร่ เมื่อฮีโร่เห็นสภาพของคนที่ตัวเองรักบอบช้ำ เขาก็รู้ได้ทันทีครับ ฮีโร่เนี่ยก็เลยมุ่งหน้าไปกระทืบคนที่ทำแบบนั้นกับมิกะ จนหนึ่งในพวกนั้นเนี่ยมันออกมาบอกนะครับว่าผู้หญิงที่ชื่อว่าซากิเป็นคนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ ฮีโร่เนี่ยฉุนมากครับ ก็เลยลากตัวแฟนเก่าของตัวเองเนี่ยมาขอโทษมิกะ แล้วก็พูดว่าถ้าจะให้ฉันฆ่าฉันก็จะทำ มิกะเนี่ยส่ายหัวนะครับ แล้วก็พูดขึ้นมาว่าไม่ ฉันแค่ไม่อยากจะเสียเธอไปก็แค่นั้น แต่พี่สาวของฮีโร่เนี่ยก็รู้สึกโมโหด้วยครับ เธอเนี่ยไม่ยอมครับ ก็เลยสั่งสอนด้วยการตัดผมของซากิ หลังจากนั้นเนี่ยฮีโร่ก็ได้มาส่งมิกะที่บ้านครับ และเมื่อพ่อของมิกะได้เห็นฮีโร่เท่านั้น เขาก็ปิดประตูอัดหน้าฮีโร่ทันที สาเหตุเนี่ยก็อาจจะมาจากฮีโร่เนี่ยดูเป็นเด็กเกเร เรียกได้ว่าเป็นการเจอหน้าครั้งแรกที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ครับ หลังจากนั้นเนี่ยฮีโร่ก็ได้พามิกะมาที่ทุ่งหญ้าที่เขาเนี่ยชอบไปเป็นประจำ ทั้งคู่ได้นั่งคุยกันครับ แล้วก็เปิดใจเล่าเรื่องราวต่างๆให้แก่กันและกันฟัง มิกะเนี่ยก็ได้พูดขึ้นมานะครับว่าเธอเนี่ยเหมือนสายน้ำเลยนะ แต่ฮีโร่เนี่ยก็บอกว่าฉันเนี่ยอยากจะเป็นท้องฟ้ามากกว่า เพื่อที่จะได้รู้เสมอว่าเธออยู่ที่ไหน ฉันจะได้ตามไปปกป้องเธอได้ยังไงล่ะ จากนั้นเนี่ยภาพก็ตัดมาที่ฉากในห้องเรียนนะครับ มิกะเนี่ยเดินเข้ามาในห้อง พร้อมกับเห็นเพื่อนๆเนี่ยจ้องมาที่เธอ มิกะเนี่ยได้มองไปที่กระดานนะครับ แล้วก็เห็นข้อความที่เขียนไว้ว่า ว่างตอนไหนก็โทรมาได้นะ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยข้อความมันแรงกว่านี้มากนะครับ ที่ร้ายไปกว่านั้นเนี่ยก็คือไม่ได้เขียนแค่ห้องเดียว มันเขียนอยู่ทุกห้องเลย ฮีโร่เมื่อเห็นแบบนั้นเนี่ยเขาก็เลยตามลบข้อความทุกห้อง ด้วยความที่โมโหเนี่ยเขาก็เลยถีบโต๊ะครับ แล้วก็ตะโกนว่าใคร ใครเป็นคนทำ ถ้ามีใครมายุ่งกับผู้หญิงของฉันอีก ฉันจะฆ่าให้หมดเลย หลังจากนั้นเนี่ยทั้งคู่ก็ได้พากันมาที่ห้องสมุด มิกะเนี่ยรู้สึกซึ้งใจกับสิ่งที่เขาทำ แล้วก็บอกกับเขานะครับว่าฉันไม่กลัวอีกแล้ว จากนั้นเนี่ยทั้งคู่ก็ได้โบ๊ะบ๊ะกันในห้องสมุด และหลังจากเหตุการณ์นี้เองครับ มันก็เลยทำให้มิกะเนี่ยตั้งท้อง เธอก็เลยตัดสินใจบอกฮีโร่นะครับว่าในท้องของฉันมีลูกของเธออยู่นะ เมื่อฮีโร่ได้ยินดังนั้นครับ เขาก็รีบวิ่งหนีไปเลย มิกะเนี่ยหัวใจแตกสลายเมื่อได้เห็นคนที่รักของตัวเองเนี่ยวิ่งหนีไป แต่หลังจากนั้นเนี่ยฮีโร่ก็ได้วิ่งกลับมาแบบหน้าตั้งครับ พร้อมกับของขวัญที่อยู่ในมือ แล้วก็พูดกับมิกะนะครับว่ายินดีด้วยนะ เธอคลอดลูกให้ฉันนะ ต่อมาเนี่ยทั้งคู่ก็ได้พากันไปซื้อแหวนครับ แล้วก็พาไปพบครอบครัวของทั้งคู่ แต่ทว่าครอบครัวของมิกะเนี่ยไม่ค่อยจะเห็นด้วย หลังจากนั้นเนี่ยฮีโร่ก็ย้อมผมดำครับ เพื่อที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้น และก็หวังว่าพ่อของมิกะเนี่ยจะยอมรับในตัวเขาได้ แต่ก็ไม่เป็นผลครับ พ่อของมิกะเนี่ยก็ยังไม่ชอบในตัวเขาอยู่ดี ทางด้านครอบครัวของฮีโร่เนี่ยก็ไม่ติดปัญหาอะไรครับ พวกเขานี่ดีใจด้วยซ้ำ ตัดภาพมาที่ซากิและพรรคพวกเนี่ยตอนนี้ก็กำลังหาเรื่องมิกะอยู่ ซากิก็โทษมิกะนะครับว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้เธอเนี่ยต้องเลิกกับฮีโร่ ซากิได้ผลักมิกะตกบันไดครับ โดยที่เขาเนี่ยไม่รู้เลยนะครับว่ามิกะเนี่ยกำลังตั้งท้องอยู่ เมื่อถึงวันคริสต์มาสอีฟเนี่ยมิกะและฮีโร่ก็ได้ไปฉลองกันนะครับ เพื่อรับขวัญลูกของเขา และสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นครับ มิกะเนี่ยรู้สึกเจ็บท้องอย่างหนัก ฮีโร่เนี่ยก็เลยนำตัวมิกะส่งโรงพยาบาล พอมิกะตื่นขึ้นมาเนี่ยเธอก็ได้ทราบข่าวนะครับว่าตัวเองเพิ่งแท้งลูก ทั้งคู่เนี่ยรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมาก พวกเขาก็เลยสัญญากันนะครับว่าจะกลับมาที่นี่ในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมของทุกปี ที่ที่ฮีโร่เนี่ยปลูกดอกไม้ให้กับมิกะ เพื่อไว้อาลัยให้กับการจากไปของลูกของพวกเขา จากนั้นภาพก็ตัดมาวันเปิดเทอมชั้นม ห้า นะครับ ฮีโร่เนี่ยได้เริ่มทำตัวออกห่างจากมิกะ โรงเรียนเนี่ยก็ไม่ไป โทรศัพท์ไปก็ไม่รับสาย ส่งข้อความไปก็ไม่ตอบ วันหนึ่งเนี่ยมิกะก็ได้ข่าวนะครับว่าฮีโร่เนี่ยจะจัดปาร์ตี้ที่บ้านของเขา มิกะก็ได้ไปงานนี้ด้วย พอไปถึงเนี่ยก็พบว่าฮีโร่ได้กลับไปย้อมผมทองเหมือนเดิมแล้ว หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้ดื่มกันจนเมาครับ พอตกดึกในระหว่างที่มิกะกำลังจะไปเข้าห้องน้ำ แต่ก็ดันมาเห็นว่าฮีโร่เนี่ยจูบกับผู้หญิงอื่นอยู่ เธอก็เลยรู้สึกแย่มากๆ ก็เลยวิ่งหนีไป ส่วนทางด้านฮีโร่เนี่ยก็ได้แต่ยืนมองมิกะวิ่งออกไปครับด้วยความรู้สึกบางอย่าง เหมือนกับว่าเขาเนี่ยตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว วันต่อมาเนี่ยฮีโร่ก็ได้บอกเลิกมิกะครับ แต่มิกะก็พยายามจะประคับประคองความสัมพันธ์ของพวกเขาเอาไว้ แต่ฮีโร่เนี่ยกลับมีสีหน้าที่เย็นชา แล้วก็นิ่งเฉยอย่างมาก เหมือนกับว่าเขาเนี่ยไม่รู้สึกอะไรกับเธออีกต่อไปแล้ว มิกะเนี่ยเธอเสียใจมากครับ ก็เลยเขวี้ยงแหวนทิ้ง หลังจากเหตุการณ์นั้นเนี่ยมิกะก็รู้สึกผิดนะครับที่ทำแบบนั้น เธอก็เลยเรียกฮีโร่มาคุยเพื่อปรับความเข้าใจครับ ฮีโร่เนี่ยก็มาตามนัด แต่มาเพื่อเอาแหวนมาคืนครับ ขณะเจอหน้ากันที่โรงเรียนฮีโร่ก็ยังเดินผ่านหน้าตาเฉย เหมือนคนที่ไม่เคยรู้จักกันเลย เมื่อเพื่อนของมิกะเห็นมิกะเศร้าก็เลยบอกนะครับว่าเธอน่ะควรจะมีรักครั้งใหม่ได้แล้ว และเพื่อนของมิกะก็ได้แนะนำให้รู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งครับที่มีชื่อว่ายู เขาเรียนอยู่มหาลัยปีสอง ซึ่งยูเนี่ยก็เหมือนจะนำแสงสว่างมาให้มิกะอีกครั้งครับ โดยเขาเนี่ยทำให้พ่อแม่ของมิกะคืนดีกันได้ และก็ยังช่วยติวข้อสอบเข้ามหาลัยให้อีกด้วย ซึ่งในระหว่างที่พวกเขากำลังติวกันเนี่ยมิกะก็รู้สึกเหมือนว่ามีใครบางคนกำลังแอบมองเธออยู่นะครับ แต่พอมองไปรอบๆเนี่ยก็ไม่เจอใคร จากนั้นเนี่ยวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมก็วนกลับมาอีกครั้งครับ มิกะได้ไปหาลูกของเธอเหมือนทุกปี แต่แล้วเนี่ยก็ได้เจอกับของที่วางไว้ก่อนหน้านี้ เธอก็เลยคิดนะครับว่าต้องเป็นของฮีโร่แน่ๆ ดังนั้นเนี่ยเธอก็เลยพยายามออกตามหาครับ แต่กลับไม่พบ และในปีถัดมามิกะก็ได้มาอีกเช่นเคยครับ และก็ได้พบกับฮีโร่จริงๆ มิกะก็เลยถามเขานะครับว่าเธอสบายดีไหม ฉันไม่เคยเห็นเธอใส่หมวกมาก่อนเลยนะ ฮีโร่ก็ได้แต่อ้ำอึ้งครับ แล้วก็ตอบกลับมาว่า อ๋อ มันเป็นสไตล์ใหม่ของฉันน่ะ แล้วฮีโร่ก็เดินจากไปต่อมาเนี่ยตัดภาพมาที่วันจบการศึกษาครับ มันก็ยังไร้วี่แววของฮีโร่อีกเช่นเคย ในปีถัดมาเนี่ยมิกะกำลังจะไปหาลูกเหมือนอย่างเคย แต่ยูเนี่ยก็เข้ามาขอเธอแต่งงาน ซึ่งมิกะก็ตอบตกลงนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเธอก็ได้ไปหาลูกของเธอ แต่พอไปถึงเนี่ยกลับได้เจอกับผู้ชายที่ใส่ฮู้ดคนหนึ่ง เขาคนนั้นคือโนโซมุเพื่อนของฮีโร่นั่นเอง ซึ่งโนโซมุเนี่ยก็บอกนะครับว่าฮีโร่น่าจะมาที่นี่ไม่ได้อีกแล้ว เพราะเขากำลังจะป่วยตาย โนโซมุเนี่ยก็ได้เล่าความจริงทุกอย่างให้มิกะรู้นะครับว่าฮีโร่เนี่ยต้องต่อสู้กับโรคมะเร็งเพียงคนเดียวมาโดยตลอด ฮีโร่เนี่ยต้องจำใจบอกเลิกกับมิกะ เพราะเขาเนี่ยไม่อยากจะทนเห็นคนที่ตัวเองรัก มีความทุกข์แล้วก็เจ็บปวดเพราะเขา เขาก็เลยต้องบอกเลิกมิกะ แล้วก็ปล่อยให้มิกะไปอยู่กับคนที่ดี แล้วก็มีความสุขกับรักครั้งใหม่ ไม่ต้องจมปลักรักษาคนที่ใกล้ตายอย่างเขา เมื่อมิกะได้รู้ความจริงแบบนั้นครับ เธอเนี่ยถึงกับเข่าอ่อน เพราะว่าฮีโร่เนี่ยรอมิกะอยู่เสมอมาครับ ไม่มีวันไหนที่เขาจะไม่คิดถึงเธอเลย ซึ่งระหว่างนั้นเนี่ยยูก็ออกมาตามหามิกะพอดีครับ ในตอนนั้นเองมิกะกำลังจะไปหาฮีโร่ แต่ยูเนี่ยก็ได้ห้ามเอาไว้ เพราะว่าเขาเนี่ยกลัวมิกะจะเสียใจอีกครั้ง ยูได้รั้งมิกะเอาไว้ จนทำให้แหวนแต่งงานของพวกเขาเนี่ยหล่นลง และในตอนนั้นเองยูก็สัมผัสได้นะครับว่าหัวใจของมิกะเนี่ยไม่ได้อยู่กับเขาแล้ว ยูก็เลยปล่อยให้มิกะไป ถึงแม้ว่าหัวใจของเขาเนี่ยจะเจ็บแค่ไหนก็ตาม ตัดภาพมาที่โรงพยาบาลครับ มิกะเนี่ยได้ไปหาฮีโร่ พอไปถึงเนี่ยมิกะก็ได้แต่ร้องไห้เสียใจครับ แล้วก็ถามว่าทำไมถึงทำแบบนี้ เธอยังใส่แหวนนั่นอยู่เลยด้วยซ้ำ ฮีโร่เนี่ยก็ได้แต่ขอโทษมิกะนะครับ แล้วก็บอกว่าฉันไม่อยากจะทำให้เธอเสียใจ เธอกับผู้ชายคนนั้นดูเหมาะสมกันดีนะจำกันได้ไหมครับว่าตอนที่มิกะติวหนังสือในห้องสมุดและเหมือนว่ามีใครจ้องมองเธออยู่นั้นคนคนนั้นก็คือฮีโร่นั่นเองครับฮีโร่เนี่ยได้บอกกับมิกะนะครับว่าเขามีเวลาเหลือเพียงอีกแค่สามเดือนเท่านั้นมิกะก็ได้เผยความในใจนะครับว่าเธอยังรักฮีโร่ไม่เคยลืมจากนั้นมิกะก็ได้สวมกอดฮีโร่ฮีโร่เนี่ยกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งเหมือนกับว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่มีความสุขที่สุดของเขาและหลังจากเหตุการณ์นั้นมิกะก็ได้ขอครอบครัว drop เรียนเพื่อจะมาดูแลฮีโร่ซึ่งในเวลานั้นเนี่ยทั้งคู่ก็ดูมีความสุขกันมากๆถึงแม้ว่าเวลาของทั้งคู่จะเหลือน้อยเต็มทีฮีโร่เนี่ยได้แอบถ่ายรูปมิกะอยู่บ่อยครั้งครับไม่ว่าจะตอนเผลอตอนที่มิกะนอนหลับมิกะเนี่ยได้พาฮีโร่ไปที่แห่งความทรงจำของพวกเขาไม่ว่าจะเป็นที่ห้องสมุดและก็ทุ่งหญ้าอันเขียวขจีที่พวกเขาเนี่ยชอบไปกันพวกเขาทั้งคู่เนี่ยก็ได้แต่งงานกันครับแต่ฮีโร่เนี่ยก็กลับร้องไห้ออกมาแล้วก็พูดขึ้นมาว่าความฝันเดียวของฉันก็คือการได้อยู่กับเธอและลูกฉันเนี่ยยังไม่อยากจะตายฮีโร่ก็ได้กอดกับมิกะไว้แน่นครับเหมือนกับว่าการกอดครั้งนี้จะเป็นการกอดครั้งสุดท้ายที่เขาจะได้อยู่ในอ้อมกอดอันแสนอบอุ่นของเธอฮีโร่เนี่ยได้กลับไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วก็ได้ถามกับมิกะนะครับว่าคนเราเนี่ยตายแล้วจะไปไหนกันฮีโร่ก็ได้พูดลอยๆขึ้นมาอีกนะครับว่าฉันอยากจะเป็นท้องฟ้าเพื่อที่จะได้เห็นเธอตลอดเวลามิกะเนี่ยก็ได้ยิ้มนะครับแล้วก็บอกว่าทุกครั้งที่ฉันมองท้องฟ้าฉันจะนึกถึงแต่เธอหากท้องฟ้าสดใสก็แปลว่าเธอเนี่ยมีความสุขแต่ถ้าฝนตกก็แปลว่าเธอร้องไห้หลังจากนั้นเนี่ยก็มีพยาบาลมารับตัวฮีโร่ไปเพื่อตรวจร่างกายครับและก่อนที่จะไปเนี่ยฮีโร่ก็ได้ขอให้มิกะเนี่ยล้างรูปในกล้องที่เขาถ่ายเอาไว้แต่มิกะเนี่ยก็ไม่รู้เลยนะครับว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่เธอเนี่ยจะได้เจอกับเขาซึ่งระหว่างทางกลับหลังจากล้างรูปเนี่ยพี่สาวของฮีโร่ก็ได้โทรมาครับแล้วก็บอกว่าฮีโร่เนี่ยแย่แล้วมิกะเนี่ยก็รีบวิ่งกลับไปหาฮีโร่ทันทีจนทำให้มิกะเนี่ยหกล้มครับแล้วก็ทำรูปเนี่ยหล่นซึ่งรูปพวกนั้นมันก็เป็นรูปของมิกะทั้งนั้นเลยครับมิกะได้วิดีโอคอลคุยกับฮีโร่แล้วก็ถามนะครับว่าทำไมถึงเอาแต่ถ่ายรูปของฉันรอก่อนนะใกล้จะถึงแล้วฮีโร่เนี่ยก็ได้ยิ้มนะครับแล้วก็พูดขึ้นมาว่ายิ้มเข้าไว้นะมิกะจังมิกะจังเนี่ยก็ยิ้มให้กับฮีโร่เป็นครั้งสุดท้ายแต่มันก็ไม่ทันเสียแล้วครับฮีโร่เนี่ยได้จากโลกนี้ไปแล้วหลังจากงานศพของฮีโร่เนี่ยพี่สาวของเขาก็ได้ฝากสมุดบันทึกของฮีโร่มาให้กับมิกะครับแต่มิกะเนี่ยก็ยังทำใจไม่ได้เรื่องของฮีโร่เธอก็เลยคิดจะกระโดดสะพานฆ่าตัวตายครับแต่ก็มีนกสองตัวเนี่ยบินสวนขึ้นมาพอดีมันก็เลยทำให้สมุดบันทึกของฮีโร่เนี่ยหล่นลงพื้นมิกะก็เลยได้อ่านข้อความในนั้นเป็นครั้งแรกหลังจากอ่านจบเนี่ยก็ได้รู้นะครับว่าฮีโร่เนี่ยต้องการให้มิกะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขแล้วก็อยู่ต่อไปโดยที่ไม่มีเขาฮีโร่เนี่ยจะยังคงเป็นท้องฟ้าที่คอยเฝ้ามองมิกะด้วยความรักและความห่วงใยอยู่เสมอตัดภาพมาที่ปัจจุบันนะครับรถไฟเนี่ยก็ได้มาจอดเทียบชานชาลาหลังจากนั้นเนี่ยมิกะก็ได้เจอกับครอบครัวที่มารอต้อนรับอย่างอบอุ่นส่วนนกสองตัวที่มิกะพับในตอนเริ่มเรื่องก็เปรียบเสมือนตัวแทนที่ทำให้มิกะเนี่ยตัดสินใจมีชีวิตอยู่ต่อนั่นเองครับหลังจากนั้นเนี่ยมิกะก็ได้ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวของเธออย่างอบอุ่นและก็ยังคงคิดถึงฮีโร่ทุกครั้งเมื่อมองขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วหนังเรื่องนี้ก็จบลง เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับหนังเรื่องนี้ ถ้าต้องให้เลือกระหว่างคบกับยูต่อไป พร้อมกับอนาคตที่สดใสรออยู่ หรือกลับไปดูแลฮีโร่และใช้ชีวิตที่เหลืออยู่กับชายที่เป็นรักครั้งแรกของเธอ เพื่อนๆจะตัดสินใจยังไงครับ มีความคิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้ คอมเมนต์กันมาที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกดติดตาม กดแชร์และขอหัวใจคนละหนึ่งดวง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ